สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจาก Ford ออโตแกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับผมมีกระบะ Ranger สี่ ประตูนะครับรุ่น XL Plus ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นรุ่น XL Plus นะครับเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับสีขาว เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่งอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านบนครับ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนสกู๊ปนะครับ เป็นทรงเตี้ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี two-tone นะครับ จะเป็นสีขาวตัวรถตัดสีดำด้านนะครับ แล้วก็ด้านหน้าที่เห็นเด่นๆเลยนะครับ จะดูมุมกว้างนะครับ คันนี้แปลงหน้าใหม่ เป็นแบบ F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ชุดหน้า F ก็จะมีกันชนหน้า มีซุ้มล้อนะครับ มีกระจังหน้า แล้วก็มีไฟ ตัวนี้นะครับ ตัวหนังสือก็เลือกทำสีเป็นสีขาวตัวรถนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้ได้แต่งชุดแต่งแน่นมากนะครับ ตัวกันชนนะครับ มีไฟตัว C ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Daylight นะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกติดมาจากโรงงานนะครับ เราก็จะติดเสริมให้ไปนะครับ แล้วก็จะมีครอบไฟหน้านะครับ ด้านข้างก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะครับ ที่มากับชุดแต่งตัว Spider นะครับ ซุ้มล้อ หก นิ้วไม่มีหมุนนะครับ ตัวนี้ ล้อก็จะเป็นล้อลายดอกไม้นะครับ ขอบ สิบหก รัดด้วยยาง Hankook นะครับ ขนาดยางนะครับ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบหก นะครับ เป็นยาง Hankook AT สอง นะครับ ด้านข้างเสริมหล่อด้วยสติกเกอร์ลายสิงห์นะครับ ตัวนี้นะครับลายสิงห์ครับผม แล้วก็จะมีตัวกันรอยมือเปิดนะครับ มีกันสาดมีราวหลังคาสีดำด้านได้นะครับราวหลังคาสามารถเลือกสีได้นะครับ จะเป็นสีดำด้านหรือสีบรอนซ์เงินก็ได้นะครับ แล้วแต่เลือกนะครับ แล้วก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันให้นะครับ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วเท่ากันนะครับ ด้านท้ายจะมีกันชนเหล็กของ Outlander นะครับ ตัวนี้เราแถมให้ฟรีนะครับ ด้านท้ายก็จะมีครอบไฟท้ายนะครับ มีกันรอยพร้อมดาบนะครับ พร้อมสติกเกอร์ฟอนต์ใหญ่คำว่า Ranger นะครับ รุ่น XL Plus นะครับ จะไม่มีกันชนท้ายมา เราก็จะแถมกันชนเหล็กให้นะครับ เพื่อรับประชุดแต่งพร้อมห่วงแดงให้ด้วยครับ ครับผม ก็เดี๋ยวลองดูด้านข้างครับ ด้านข้างคันนี้ คันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ รถรอล้างรอส่งมอบนะครับ ภายในครับ คันนี้ภายในก็เริ่มจากรีโมท ของเดิมเป็นแบบนี้ครับ เป็นธรรมดา เราก็จะเพิ่มเป็นกุญแจรีโมทให้นะครับ ทั้งสองดอกนะครับ แล้วก็เบาะหนังเราได้อัปเกรดใหม่นะครับ ของเดิมเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นเบาะผ้าให้นะครับ ด้านข้างก็มีนะครับตัวนี้ ครับผม พร้อมจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว
ของเก่าฝากคืนนะคะ
ครับ ของเก่าเราก็คืนลูกค้านะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้าครับ ครับผมหากลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจแนวแต่งแบบนี้นะครับทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ